อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้มาสอนตั้งค่านะครับ Line ให้ส่งรูปชัดๆนะครับ เพราะหลายคนบอกส่งไม่ชัดก็เปิดแอป Line มาก่อนนะครับ แล้วก็กด More นะครับ อันนี้ใน Android นะ จริงๆใน iOS ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด setting นะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับ จะมีอะไรครับ Line Chat and Voice Call เห็นไหมครับ ปุ๊บแล้วก็กดนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ มันจะมีอันหนึ่งที่เป็น นี่อันนี้ Photo Quality Send เห็นไหมครับ นะปกติเนี่ยนะลองกดเข้าไปเนี่ย มันจะมี low กับ normal นะครับ ให้ตั้งเป็น normal นะครับ มันจะชัดเพราะปกติเวลาเราอัพมาใหม่ปุ๊บ มันก็จะเป็น low นะครับ แค่นี้เองนะแล้วกด normal เสร็จปุ๊บเนี่ย เสร็จละ เวลาส่งรูปมันก็จะชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ back ไป นะครับ แล้วก็เล่นปกติได้เลยนะครับ iOS ก็ทำเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ